โอเคครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ในรายการ Thanayut gamer TV ผม ในวันนี้เราก็กลับมาเล่นเกมเดิมอีกแล้วนะ แต่เป็น part ที่สองครับผม โอเค แล้วผมก็เล่นไปสักพักแล้วเนี่ยเนี่ยอันดับของผมก็ ขึ้นขึ้นอันดับแล้วครับผม นะ อันดับก็ใกล้จะเป็นสามดาวแล้วนะ ก็ใกล้จะได้มอเตอร์ไซค์แล้วครับผม งั้นก็ไปเลย เราอย่าเพิ่งอัปเกรดของนะครับผม เพราะว่าพอเราอัปเกรดของเนี่ย มอเตอร์ไซค์เนี่ย เราจะซื้อไม่ได้ครับ เพราะว่ามันห้าพันครับผม โอ้ทำไมมีรถเทพกันจังเลยเนี่ย โอ้เทพกันจังเลยนะ อยากให้ได้รถเทพนะเฮ้ย <laughs> ดีใจด้วยนาย นายตายแล้ว เราก็ไม่ได้อันดับสามแล้วนะ เฮ้ย ไม่ใช่ เราก็ไม่ได้อันดับสองแล้วนะนายนะ เยี่ยม ด่านต่อไปครับผม พุ่งไป พุ่งได้ได้ ได้เร็วมาก ไม่เร็วเลย นะ มอเตอร์ไซค์ราคาห้าพันครับผม แล้วก็พอเราเพิ่งซื้อมามันก็ไม่น่าจะอย่างเทพ ไม่มีสิทธิ์ได้ที่สามเอ้ยไม่ใช่ มีสิทธิ์แพ้ผม รถเขาแรงข้ามมันได้หมดทุกคันเลยครับ เร็วสมน้ำหน้า น่ะแซงแล้ว เป็นไงล่ะ ถึงกับติดสตันกันเลยทีเดียวเชียว มีคนตายแล้วครับหนึ่งคนครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออได้ทองแดงครับ ไม่เป็นไรครับผม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเต็ม อีกตาหนึ่งครับ รับรองเต็มแน่นอน อ้าวดูเหมือนว่าอ้าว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  ดูเหมือนว่าที่แต่งสีมันจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมานะ ผมก่อนหน้านี้ผมสุ่มได้นะ สุ่มได้ของ ได้อะไรแล้ววะ อ๋อ สีรถ สีรถที่มันเป็นรูป เนี่ยเนี่ยไอ้คันที่แพ้ผมอยู่เนี่ย อยู่หลังผมอะ น่าจะสังเกตกันนะครับ เนี่ยลายเนี่ยเออเนี่ย นั่นแหละผมได้มานะครับผม โอเค รอบที่สองไป บอกเลยว่าเราถนัดด่านนี้นายมีสิทธิ์แพ้แน่นอนนะ อ้าวเฮ้ยแซงไปเลยรอบที่แล้วอันดับสี่ตอนนี้หัวร้อนก็เลยแซงใช่ไหม บอกมา เนี่ยเราแซงนายแล้วละเป็นไงล่ะ โอ้โหคันนู้นไปแล้วครับดูเหมือนว่า จากตาแรกนี่จะหัวร้อนมาก ตอนนี้ก็เลยต้องอันดับหนึ่งนะ มัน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  โอ้โหโอ้โหอย่างโหดแต่ละคัน เอื้อตกลงมาเสียท่า ผมนี่แหละเสีย แล้วอื้อหือ เสียใจด้วยนะนาย เรานำหน้านายแล้ว ตอนแรกคิดว่าจะได้อันดับสี่ ที่ไหนได้ อันดับสาม อ้าวเขาคงจะเข้าเส้นชัยหมดละ นั่นไง เต็มเยี่ยมเดี๋ยวมอไซค์แล้วครับผม เนี่ยด่านป่าไม้เปิดอะด่าน ป่าทึบเนี่ยเออเนี่ย ไปต่อเลย อ่า ซื้อสักหน่อยครับ อ่ะรถยังกาก ขับคันนี้ไปก่อนแล้วกันครับผม อ๋อนี่ไง นี่ใช้เลย นั่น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 โอ้ทางวิบากเยอะครับใช้มอเตอร์ไซค์จะดีที่สุดครับ ไปแล้วไปแล้ว พุ่งไปแล้วโอ้โหตรงนี้สำหรับมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะ นะเดี๋ยวค่อยพามอเตอร์ไซค์มา ขอเก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์อัปเกรดครับผม เออ อันดับที่สามบวกหนึ่ง <coughs> ไปเลย นั่น แซงหมดเลย ไม่ใช่ผมแซงเขาหมดเลยนะเขาแซงผมหมดเลย นั่นนั่น โอ้รถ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 น่าจะเอามอเตอร์จะ ยอมแพ้แป๊บ มา เจอกันตัวตัวดีกว่ามา อืม พุ่งมาแล้วพุ่งมาแล้วพุ่งไปหมดเลยเหลือแค่เรา อืม รถเราขึ้นได้อยู่ละรถเราเทพ อันนี้แหละ อันนี้แหละมันจะเสียเวลากับอันนี้แหละ ข้ามไปแล้วคนุเอ้ย แบตน้อย มีสิทธิ์เครื่องดับครับผม นะ เดี๋ยวผมขอไปชาร์จแบตก่อนแล้วกันนะ อือ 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 ตายครับผม ดับอนาถ หน้าเซเว่น โอเคครับ สักครู่ครับผม ชาร์จแบตสักครู่ครับ ถ้าเกิดดับนี่ก็ เรื่องเหมือนกันนะ ไปเข้าแล้วครับ ต่อกันเลยครับผม ไป ต่อเลย เอาเอามอไซค์ไม่ ไม่เป็นไร ต่อเลย ไปแล้ว ด่านประเภทพวกนี้มีแต่คนขับไม่เก่งทั้งนั้นเลย มีแค่ผมเนี่ยแหละที่เก่งที่สุดละ เห็นไหม เห็นไหม แซงลวด แซงลวด มาแล้ว โอ้โห ผมทะลุไปนู่นเลย นะ ไปต่อ ด่านที่สอง เส้นทางก็ผิดปกติไปสักนิดครับผม เก็บตังค์ให้ได้สักประมาณ เอ่อ สามพันสองนะครับ แล้วเราถึงจะใช้มอเตอร์ไซค์ได้ครับผม ไป สามพันสองครับผม คือว่าผมอยากกดตัดต่อคลิปมากเลยเนี่ย แค่ว่ามันกดแล้วค้างครับผม บาง บางทีผมก็กดได้นะ บางทีผมก็กดไม่ได้ อืม โอ้ยั่วใจเหลือเกิน อ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผมขอเล่นจนกว่าผมจะได้ สามพันสอง ก่อนนะครับผม โอเคครับ ดูเหมือนว่าผมจะเก็บยากมากเลยครับผม งั้นมาใช้มอเตอร์ไซค์เลยดีกว่า ขี้เกียจรอแล้ว อืม อัพตัวเครื่องเลย อ่ะ จะได้ไวๆหน่อย ไป อืม โอ้โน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  อิช อื้อหือ โอ้โห แรงมาก ลุงเงี้ยมอเตอร์ไซค์มาก็ยังดีครับผม อื้อหือ ผมนี่บอกเลยว่าตรงนี้ของมอเตอร์ไซค์ล้วนๆเลย อื้อหือ ไปละ นี่มอเตอร์ไซค์นี่จริงๆในโลกจริงนี่มันขับช้านะเนี่ย ไม่ได้มอเตอร์ไซค์ไว้ซิ่งอะไรนักหนาหรอก โอ้โหได้อันดับหนึ่งโอ้โหน่าจะเอามาตั้งแต่แรกครับผม แรงมาก สำหรับทางแบบนี้ครับ พุ่งไปแล้ว มีการกดเบรกด้วยเล็กน้อยครับ เร็วมากเร็วมาก เร็วมากเร็วมาก ตรงนี้ตรงนี้รถยนต์ผ่านยากนะครับผม มีแต่มอเตอร์ไซค์เท่านั้นแหละที่ผ่านได้ดี ที่สุดแล้ว มีการยกล้อด้วย <laughs> นี่เป็นไงล่ะโชว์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 ยกล้อ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วได้ที่หนึ่งแล้วโอ้โหผมนี่โคตรเซียนเลย มา เจอกันต่อ ไปเฮ้ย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 โอ้ยยกล้อยกล้อมากเกินครับ อืมมอเตอร์ไซค์ผ่านได้สบายสบายโอ้โห โอ้โห เออไม่น่าเลยกู เขาช่างพยายามนะครับ อ่ะผมก็ไม่ช่างหรอก ขี้เกียจช่าง ไม่มีเครื่องช่างด้วยนะ จะเอื้อ ตกรถ What is it อย่างน้อยก็ได้ที่หนึ่งครับ อย่างเยอะนี่คงจะได้ที่โหลครับผมนะ ไปดันคริสต์มาก โอ้โหดูรถเขาสิมาเทียบรถเราสิ รถหน้าเราก็ชิวๆด้วยนะ ดูหน้าเขาโอ้เข้มงวดมากมีหนวดด้วย หน้าเราชิวๆเว้ย นี่ทำไมขึ้นยากจังเลยวะ มอเตอร์ไซค์นี่แบบ ขับโคตรช้าเลยมาเปรียบกับรถแถวนี้ ไม่ได้อัพไงครับไม่ได้อัพนะ เพราะว่าไม่ได้อัพครับผม แหมต้องโทษเลยไม่ได้อัพ โอ้โอ้โหโอ้โหนี่จังหวะโอ้ยแซงไม่ได้โอ้โหรถทำจากอะไรเนี่ยโคตรไวเลย ฮะรถทำจากอะไร ไวกันจังเลย ดูอันดับก็สิครับ <laughs> ของผมนี่อันดับทองแดงนะของเขานี่เงินกันเลยมีเพชรด้วย ไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวนะ ภาคสองเพิ่งอัปเดตทำไมเขามีรถเทพจังเลย สงสัยต่างประเทศคงจะมีเกมนี้ออกมาก่อนประเทศไทยครับผม นะแล้วก็คนไทย เอ้ยถ้าเกิดเราเจอคนไทยด้วยกันนี่แสดงว่าเขาจะต้องกากแน่นอน นี่หรือคือมอเตอร์ไซค์คิดว่าจะผ่านได้ เอ้ย เอ้ย เดี๋ยวยกล้อเว้ย สายยกล้อ เอ้ย ในโลกจริงนี่ไม่ยกครับผม แม่สั่งห้ามไว้ ไม่บวกอะไรเลย ไม่สู้ละสู้ต่อก็ได้ เพื่อคนดู <laughs> อีอือหืออีอือหือเอ้ย เฮ้ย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 เอ๊ะมาเล่นละ ออฟไลน์ดีกว่า อัปเกรดล้อครับผม นี่ ไวกว่ารถยนต์อีก ขนาดนี้อัพแค่ขั้นเดียวนะเนี่ยครับผม ไม่อยากจะเชื่อ ไปต่อแล้ว ไปต่อแล้ว ไปต่อเรื่อยๆครับผม ไปยกล้ออยู่ตลอดเวลาเลย <laughs> อ่ะ เราก็ใกล้จะถึงสวนที่เราเคยถึงแล้วครับผม ไกลนู่น สามร้อยเมตรครับ โอเค เฮ้ย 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 ยกล้ออยู่นั่นแหละ ไปชูลีลาไป นี่มันไม่ใช่มอเตอร์ไซค์ที่เป็นรถแข่งนะครับผม อยู่บ้านนี่แหละ มอเตอร์ไซค์อยู่บ้าน เฮ้ยเจ้า อื้อหือ ขับอย่างไว ถามว่าทำไมครับ เดี๋ยวคลิปยาวครับผม อี อี เอื้อ นี่จุดที่เราเดสมอลแหลมองแท่งครับ ไปต่อเลย จริงๆตอนที่ผมเล่นแล้วนะ ผมก็ไปไกลได้กว่านี้นะครับผม อืม นี่ไกลถึงนี่เลย เฮ้ย ตัง เย่ เก็บได้แล้ว เอาใหม่ครับ เราต้องทำลายสถิติเก่าครับ โอ้โห มีคนแข่งนับสามคนเราแซงเขายังไม่ได้เลย เอาแซงได้แล้วครับผม อืม โอ้ยกล้อยกล้อนิดหน่อยครับ เขาแซงมาแล้วครับ โอ้ รถยนต์คันด้านหลังจะแซงแล้ว เราแซงซะก่อน อืม คราวนี้ก็มาไฟกับมอเตอร์ไซค์คันนี้ครับ ผัดกันยกล้อ แข่งกันยกล้อหรือไง ฮะนาย อืม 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 ต่อไปเรื่อยๆเลยครับผม โอ้ย ช้าๆแต่ โอ้ยกำลังจะพูดคำว่าช้าๆได้พาเล่มงามครับ ไม่เล่นละ อืมอ่าลืมบอกนะเกมนี้ก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ครับผมโดยการ เปิด บลูทูธนะบลูทูธกัน หรือไม่ก็เชื่อมต่อทางเฟซครับผม โอเคสำหรับใครที่ดูคลิปของผมแล้วนะ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับผม ดูให้จบนะ ไม่จบไม่ได้นะครับผม อ่ะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม ส่วนใครที่ ดูไม่จบนะ ก็เลื่อนไปใกล้ๆจบแล้วก็ กดปิดแม่งเลย เออ นั่นแหละ ไม่ใช่ เลื่อนไปใกล้ๆจบแล้วก็ดูให้จบครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม